จิม
ว่าหนูอีกแล้ว
โอ้ถ้าแหมถ้าคืนนั้นฝนไม่ตกน้องก็คงไม่โผล่จากรูหรอก พี่ก็คงไม่ได้เจอ ไหนลองยิ้มให้คนดูสิ ฟันหักด้วยจะเป็นสาวแล้ว ชื่ออะไรจ๊ะ
หนูเหรอจ๊ะ
ก็ถามมึงจะถามใครล่ะ
หนู หนูอ่ะชื่อจิ๋มใหญ่จ้ะ
ชื่อ
ตอนเล็กๆอะจิ๋มเล็กตอนโตอะจิ๋มเท่าหน้าพี่เลยจ้า
นี่ที่ฟันหักนี่เพราะว่ามันผุหรือโดนใครต่อยปากมา ทักไม่เข้าหูแล้วแต่
แล้วพี่ต่อยมั้ง
แต่พี่ก็รักจิ๋มนะจ๊ะ
จ๋า
ทำไมจ๊ะจิ๋ม
พี่รักจิ๋มไหมจ๊ะ
เอ้าทำไมจิ๋มพูดอย่างนี้ ทั้งโลกเนี่ยจิ๋มแปลกประหลาดที่สุด พี่รักจิ๋มสิจ๊ะ
พี่รักจิ๋มอ่ะพี่ก็กอดจิ๋มสิจ๊ะ
ได้สิจ๊ะเหมือนกอดหมา